สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก TOYOTA GAZOO Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม สนามสุดท้ายสุดมันกระหึ่มสนามช้าง ปิดฤดูการแข่งขัน ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ได้แชมป์ประจำปีครบทั้ง สี่ รุ่น มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และนายศุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับนายเนวินชิดชอบ ประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต นายนฤชา โฆษาศิวิไลซ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยผู้แทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้าในจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมเปิดการแข่งขัน TOYOTA GAZOO Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม สนามที่ ห้า นัดปิดฤดูกาลเก็บคะแนนสะสมประจำปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์โดยเป็นส่วนหนึ่งของรายการแข่งขันระดับ International Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy สองพันยี่สิบสาม มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่กล่าวเปิดการแข่งขันว่ายินดีต้อนรับสู่ TOYOTA GAZOO Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม สนามสุดท้ายประจำฤดูกาลและขอต้อนรับแฟนๆ ผู้หลงใหลในความเร็วรวมทั้งนักแข่งทุกท่านสำหรับสนามนี้นอกจากเป็นนัดปิดฤดูกาลแล้ว ยังเป็นโอกาสอันดีเพื่อทดสอบสมรรถนะรถที่ผ่านการพัฒนามาตลอดทั้งฤดูกาลอีกด้วยโตโยต้าเล็งเห็นว่ามอเตอร์สปอร์ตเป็นกีฬาที่รถแข่งจะต้องผ่านสนามซึ่งมีสถานการณ์อันแตกต่าง และเป็นสนามให้เราสามารถนำรถลงวิ่ง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตัวรถให้ดียิ่งขึ้นตามปรัชญา เพื่อการสร้างสรรค์ยนตกรรมที่ดียิ่งขึ้น หรือ Ever Better Car มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่กล่าวต่อไปว่า ปีนี้เราจัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทยเป็นปีที่ สามสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดจากสนามแข่งสู่ท้องถนน เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทย ตลอดจนสร้างนักแข่งหน้าใหม่ เราจึงจัดการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race อย่างต่อเนื่อง ร่วมด้วยรถกระบะไฮลักซ์รีโวกับสมรรถนะทรงพลังของเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี และเร้าใจไปกับความคล่องแคล่ว และความอึดของ Corolla Altis จี อาร์ Sport เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี รวมทั้ง Yaris Ativ Lady One Make Race และ Yaris One Make Race กับเครื่องยนต์สุดประหยัด หนึ่งจุดสอง ลิตร ที่ตอบสนองดีเยี่ยมและและขอนำเสนออีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ผ่านการทดสอบสุดโหดในรายการแข่งขัน Asia Cross Country Rally Toyota มาแล้วกับรถต้นแบบ Hilux Revo จี อาร์ Sport มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะกล่าวถึงความพิเศษสำหรับการแข่งขันในปีนี้ว่า โตโยต้ามุ่งนำเสนอทางเลือกด้านพลังงานที่หลากหลายเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ผ่านการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตโดยทีม Rookie Racing ได้ลงแข่งขันรายการ Fuji ยี่สิบสี่ Hour ที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยรถรุ่น จี อาร์ Corolla เอส ทู Concept ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลว ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย